สองอุตส่าห์ได้แต่หน่องามๆ สุดท้ายมาตายกับแหนง มาก เจอกันคลิปใหม่นะคะ น้องจะเป็นไม้ไผ่อยู่แล้วนะ แล้วส่ำนี้ น้อง ซูมเลยใกล้ๆ มันก็เป็นแบบนี้บ่ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไหม คุณพ่อก็บ่เอาเนาะ
กินอยู่ไส กินอีหยัง
สับมาแล้วเอาได้จ้า เยอะอยู่นะ พอมาอยู่ตรงนี้คือชีวิตเปลี่ยนเลยนะโบ โอ้ พี่น้อง เอา เขาจะเด็ดแล้ว <laughs> ชีวิตยังไม่เปลี่ยน อย่างมันนี่บ่ได้ ได้แต่ตัวนี้แหละ อันนี้ก็ยังน้อยปุ้ย แหนงมัน อ่ะ โอ้ โทษเด้อ พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตั้งใจ แต่ส่ำนี้ละ บ่ได้เปลี่ยนปานใดดอกชีวิต พี่น้อง ยากขนาดตัวนี้ สมพ่อเขาถึงบ่เอา อือหือ ได้ส่ำนี้ก็เอาไป สิเที่ยงแล้วสิเมือหาเห็ดได้บ่นี้ หาข้าวกิน มา อีกหน่อยเนาะ เอาโลดเนาะ เอาบ่ บ่ดังเนาะ โอ้ย มันไปแบบไหนอะ ขึ้นเทิงไหม นางอะไรเนี่ย โอ้เยอะเลยฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม ทางพูดจังเนาะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อีหลีเนี่ยได้
เก้า
ได้หรือว่าเอาได้หรือว่าหน่อไม้
หน่อไม้
หนึ่ง สอง
มีนางดินนำใด
ใช่ล่ะ
ตรงหันแหละ
นี่
บ่แม่น ฝั่งพุ้น
ใหญ่บ่
ใหญ่
สาม เอาเท่าที่เอาได้นะทุกคนจ้ะ โอ้ นี่บ่ ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้บ่เอาด้วยหน่อย โทษทางนี้พวกเรา แม่แหละ แหนงโบย สี่ ห้า หก แต่ว่ามันหน่อบ่ใหญ่เนาะ มันบ่อ้วน มันบ่ตุ้ยไหม นางหยังนี่
นางสาวไทย
พอดีต้มแบบนี้นะ ไป มันได้แบก มันได้โจม มันได้ซับ มันได้มุด หาเห็ดมันแค่เขี่ย แบกก็บ่ได้หนัก เข้าอีกสามกอ ไปหารถ เมื่อยแล้ว พอ บ่ เอาได้ อือฮึ มาดูตรงนี้ เราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เราดูก่อน ขนาดว่ารถไกลๆ ยังเมื่อยแล้วโว้ย เมื่อยเลยมัน แต่มี ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเรียก โอ้ย พากันบ่มีหมวกเมื่อนี้ ทำใหญ่ๆ ตรงนี้ จะเข้ามาบ่ฮอด เอ๊ะ เบิ่งเอา บ่ได้ซ่อมเด้อ ซ่อมข้างนอกพุ่นละ เมื่อกี้นี่อุตส่าห์ได้แต่หน่องามๆ ปัจจุบันมาตายกับแหนง อีกหน่อนึง กินดู นี่ บัดเพิ่นอยากเอา บัดเพิ่นอยากเอา ถุงมืออันนี้นะมันมักติดอะนะโบ มันบ่คือถุงมือ 10 บาทนะ อะโกย พัง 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 ข้างในแบบ โอ้ สามสี่หน่อ พี่น้อง แต่ว่าค่อยพอแล้วล่ะ ทางนั้นมีบ่โบ พอในที่นี้คือบ่แม่นพอก่อนนี่ใด เห็นก็เอา พอที่สิเดินต่อนะ สิออกจะไปหารถแล้ว
กำลังคิดฮอดพอดี
อือฮึ แข็ง แข็ง สิฮอดรถแล้วเอาหมด ทองผาภูมิอยู่จังหวัดไหน
ฮะ
ทองผาภูมิ ชัยภูมิฮะ ว้าว เพิ่นสัมมนาคุณให้ข้างในอีก พอแล้วล่ะ พอก้อนนี้ เหลืออีกก้อนหนึ่ง บ่แม่นหยัง เบิ่งเอา
กำลังคิดฮอด
มึงเอาพี่น้อง หาหน่อไม้ หน่อไม้สกล แต่มาหาอยู่นคร จุดแลนด์มาร์กบ่บอกใคร ไป ทุกคน ถ่ายสภาพรถ ถ้าผู้ใดไล่ของรถไอ้นี่ไอ้ให้เลยแบบ ราคาพิเศษ พอแล้ววันนี้ จังว่ากันใหม่ ว่าได้กินข้าวเช้าพอแหละมันเลยเมื่อยเนาะบน อย่าทำก่อน เทบอกว่าเทแล้วเนาะ
เราต้องเทตัวนี้
นี่นะคะ ได้เยอะมาก เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บัวท้าย